สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม จิ้งจกมหาเสน่ห์ ไม้พญางิ้วดำนะครับ องค์นี้จะเลี่ยมไว้นะครับ ใส่น้ำมัน เพื่อรักษาสภาพเนื้อไม้นะครับ ไม่ให้แตกส่วนมากสมัยก่อน จะแกะจากไม้มงคล หรืองาช้าง เกจิสมัยใหม่อาจมีการหล่อเป็นโลหะ ตัวนี้แกะจากไม้พญางิ้วดำนะครับ ตามความเชื่อ ไม้พญางิ้วดำ จะเกิดขึ้นในป่าลึกที่มีอาถรรพ์เร้นลับ โบราณว่าเป็นไม้ที่มีเทพยดา คุ้มครองรักษา เนื้อไม้ มีสีดำสนิท แข็งแกร่งมาก เชื่อว่าหลายร้อยปี จะเกิดขึ้นสักต้น จัดเป็นของวิเศษ เมื่อถึงเวลาจะพลีต้นตาย หรือยืนต้นตาย รอผู้มีบุญมีวาสนา นำไปใช้ประโยชน์ เพื่อพระพุทธศาสนา ยิ่งนานวัน ไม้อาจกลายเป็นหิน หรือเรียกว่าคด จะยิ่งมีอานุภาพแรงขึ้น พญางิ้วดำ เด่นทางด้านมหาอุด คงกระพันชาตรี แคล้วคลาด โชคลาภ เมตตา กันคุณไสยมนต์ดำ ได้สารพัด เหมาะนำมาทำวัตถุมงคล เช่นมีดหมอ ปลัด หรือแกะเป็นเครื่องรางของขลัง สามารถไว้ล้างอาถรรพ์ได้เนื้อไม้จะดำสนิทเลยนะครับ ตัวนี้นำไม้พญางิ้วดำมาแกะเป็นจิ้งจกนะครับ พระเกจิอาจารย์ รู้คุณวิเศษ จึงนำมาแกะเป็นเครื่องรางจิ้งจก และลงจานอักขระ หัวใจจิ้งจก ลงบนตัว จากนั้นนำมาแช่น้ำมัน ตามตำรับครูบาอาจารย์ เกจิที่สร้างจิ้งจกนะครับ ก็จะมีที่ดังๆก็หลวงพ่อหน่ายนะครับ วัดบ้านแจ้ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วงหลัง หลวงพ่อหน่ายก็มีการสืบทอดวิชานะครับ ให้แก่ลูกศิษย์ไว้หลายคน มีทั้งเกจิอาจารย์ และอาจารย์ฆราวาสด้วย ก็มีการสร้างจิ้งจกออกมาเยอะนะครับ นอกจากนี้ยังมีนิยมการสักยันต์จิ้งจก แก่ผู้ศรัทธาเลื่อมใสด้วย มีทั้งสักจิ้งจกตัวเดียว จิ้งจกสองตัว จิ้งจกสามตัว จิ้งจกสี่ตัว หรือแบบจิ้งจกสองหางก็มี แล้วแต่สาย ส่วนในเรื่องอานุภาพนั้น จิ้งจกจะเด่นในด้านโชคลาภ ทำมาค้าขาย เรื่องเมตตา มหาสเน่ห์ก็ดีมาก ตัวนี้มีลงหมึกสีทองไว้ด้วยนะครับ ลงคาถาหัวใจจิ้งจกไว้ ด้านหลังก็มีจีวรนะครับ ถือเป็นไม้มงคลนะครับ ไม้พญางิ้วดำ นำมาแกะนะครับ เป็นจิ้งจก วันนี้ก็พามาชม จิ้งจก ไม้พญางิ้วดำ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ